มาแล้วกับ part 2 มาแล้ว มาแล้ว กับวิดีโอในงาน XOXO Showcase จะเป็นของ 4EVE บ้าง พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย
ซ้ายขวาโยกหัวและหมุนตัว
ไม่ใช่ของใคร ใครมาฉันไม่ต้องรอคำตอบจากใครลุกขึ้นมาเปิดหัวใจแล้วเดินเข้าไปพร้อมแสงไฟที่นี้มีแต่เราและจะเก็บเอาไว้ในเงาเมื่อดนตรีมันว่าขึ้นมายิ่งกระลุกมันได้ To cry you dance and say Break you, you love and play The rhythm in your soul You feel the beat on the floor. ใครตกกับคำที่ว่าใครโทรรักโรงเรียนลำบากแต่มัน yes มีดราม่าจริงแต่คุณดีเป็นพลังของผู้หญิง Let it burn, let it break, break, you don't really blink หัวใจจะมันไม่จริง 'Cause queen the king, queen ไปไม่ใช่ให้เกินเลยกว่าแค่จะรู้ยังรู้ใครก็อยู่จังหวะนี้ไม่ได้ อยากไปเป็นตามดราม่าแต่เป็นต้องจะ บดบังน้ำตา
ซ้ายขวาโยกหัวและหมุนตัว
อย่าไปเต้น ตามจะมาเป็นความสุข น้ำตา You're sunshine ซ้ายขวาโยกหัวและหมุนตัว You lose. You want my body, body. They say I'm a honey, honey. Talking sweet, he's got the moves and can't keep. You want my body, body. You're taking everything for granted, yeah. Think you can do this forever. Loving on me and for free. And my name is the receipt. You try to take away energy, and I'm just protecting my inner peace. Loving on me and for free, baby. You think you're cool, but if you lose, you lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You lose, you lose. Lose, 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 you lose, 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 you lose. You can put your hands in mine. Let it run hypnotize. Do it in my hips and thighs. Right so tight, so tight. 'Cause I make you. So what you gonna do? You're taking everything for granted, yeah. Think you can do this forever. Loving on me and for free. The money is the receipt. You try to take away energy, and I'm just protecting my inner peace. Loving on me and for free, baby. You think you're cool, but if you lose, you lose. You know that love isn't fair. I'm not giving my heart away. You lose, you lose. Lose, lose, you lose. Lose, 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 you lose. Think you're cool, I'm not cruel, but if you lose, you lose. You know that love isn't และแล้วก็ไม่มีฉันอยู่ในสมการหัวใจเธอ กลายเป็นความเย็นชาทำไมเธอไม่พูดมาแค่คำลาคำนั้น มันจะไปยากอะไร แค่คำสั้นๆง่ายๆเธอไปก็อยากแค่แม้ใคร จะเป็นหรือได้ อย่าใช้ความนิ่งใจมาบอกรักอย่าใช้ความเย็นชามาคงรักกันเธอไม่พูดออกมาฉันคงต้องพูดออกไปเธอรักจบยอมรับเจ็บ It's time to say goodbye. วายวายว่าใจต้องการจะไปที่การละครต้องมาเปิดเป็นเธอทำไมก็ไม่ใช่เธอ for weekend สภาพ won't give in ตัวมันนักคนที่ชามันจะเกมอะไรไม่จริงไม่ดอยปูชิคที่ปากเป็นผู้ชาย Stick around too long in silence. I'm just forgive us. No matter what. อย่าใช้ความนิ่งใจมาบอกลาอย่าใช้ความเย็นชามาแทนรักกันเธอไม่พูดออกมาฉันคงต้องพูดออกไปเธอรักจบยอมรับเจ็บ It's time to say goodbye. ทุกคนต้องชูอะไรคะ ฉันยอม
ขอดูมือหน่อย
ไม่ขอเจ็บ
สูงๆทุกคนยกมือขึ้นมา
อย่าใช้ความนิ่งใจมาบอก อย่าใจความเย็นใจมาทำได้กันจะไม่พูดออกมาใจคงต้องพูดออกไปจะรับจบยอมรับเจ็บ Goodbye and move on. ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เจ้าค่ะ ตอนนี้ที่ฉันบอกว่าจะไม่บอก มาเป็นนักร้อง ออกทัวร์แสดงตั้งแต่ยังวัยละอ่อน เพื่อ entertain ให้แฟนแฟนแค่ที่ยังไม่ดีแต่ยังไม่ดีมันดีให้เขาหาว่าดูไม่ดีตอนที่กันจะมันได้ ของใจไม่เอาอีกไหมคะอย่าเจอฉันจะไม่พักเกิดฉันให้เป็นระบบนี้คือแบบ first class แต่ first class แต่นั้นให้ไปก็พอฉันจะจับรับกันต่องานนี้จะให้ยังเธอสักการ เป็นไรแต่ก้าวแต่ฝันเป็นอะไรแต่ของให้มันเดินไปทั่วต้องไปทั่วเมืองเห็นไหมล่ะครับนี่แหละซุปเปอร์สตาร์แรกก็กลัวแต่ยังไม่มั่นใจ พอโดนแสงไฟอะดรีนาลีนมันหลั่งไหลออกแค่ที่เราเวทีสายเอวเป็นเสียงดนตรีให้กูหาว่าดูไม่ดีตอนที่ก็คือมันร้อง เอาใจไม่เอาอีกไหมคะอย่าเจอกันจะไม่พักจะจัดให้เต็มระบบอีกทีแบบ first class แต่ first class จะเป็นที่ไม่ก็พอฉันจะเต้นแล้วฟังกันต่องานนี้จะให้มาสักอย่างขยับขยับเข้ามาสิกระแสกระแสเข้ามาสิที่หน้าเวทีหัวที่นี้จะออกมาตามกันหน่อยสิขยับขยับเข้ามาสิกระแสกระแสเข้ามาสิให้ฟังดนตรีหัวที่นี้ก็ออกมาตามก็ออกมาตาม
เก่งมากทุกคน
Let's go.
ขยับขยับเข้ามาสิรีบแท็กรีบแท็กเข้ามาสิไม่ฟังสักทีแล้วตัวที่ดีก็ออกมาเจอก็ออกมาเจอ
ค่ะ I 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ My 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะจูริน 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะฮาน่าไอลี สวัสดีค่ะฮาน่า 4EVE นะคะ
เดี๋ยวได้ไปคุณป้า ว้าย
แรงมาก
มาค่ะ สวัสดีค่ะฝ้าย 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะพัน 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าตอง 4EVE ค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้าง คือเราน่าจะเป็นพี่ที่
ไม่ต้องพูด
ที่น่ารักที่สุดในค่าย แล้วมันมีน้องๆที่น่ารัก เพิ่มเข้ามาให้ค่ายเราน่ารักมากขึ้น
ต้อง
รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้โทษนะ โทษนะ ลุกกล้วยแรงมากเลยเหมือนจะไปตบใครสักคนหนึ่ง
หนูเหรอ
ใช่
New Year New Me พูดไปเลย
New Year New กล้วย เฮ้ยไม่แรงเป็นคนเบา
โอเค โอเค รู้สึกไงบ้าง
พูดเล่นอยู่ด้วยกันก่อนอ่ะ
ๆก็ 4EVE เราก็ไม่ได้ comeback กันมานานอยู่เนาะ
เออ
ก็ไม่นาน ก็อ่ะโอเค ไม่นานก็ได้วะ คือมีใครอยากฟังเพลงใหม่ของ 4EVE หรือยังอ่ะ
แน่นอนวันนี้ ไม่ได้ฟัง
วันนี้ยังไม่ได้ฟัง แต่เร็วๆนี้ในวันที่ 6 กุมภาที่จะถึง
Yes.
Get it Get it ล็อกคิวไว้เลยนะคะ เพลงใหม่ 4EVE มาแน่
ซึ่งอยากจะอธิบายเพิ่มเติมว่า เอ๊ะ คนอาจจะสงสัยทำไมปล่อยเพลงช่วงนั้นนะ คือไม่ได้ปล่อยที่ช่องตัวเองไง
ว้าย
หรือเปล่า
เราพูดได้เลยเหรอ
พี่กรณ์บอกมา
อ๋อ
ก็รอติดตาม รอติดตาม
ช่องไหนว่ากัน
6 กุมภานะครับซิงเกิลใหม่ของ 4EVE นะ
ปักหมุดไปเลย มีอะไรอีกไหมกล้วย
ก็มีอีก
โอ้ยยังไม่หมด
เรา spoil ไว้แล้วในงาน 5 ปี
อ่า
เรา spoil อะไรไว้ for I
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
มีอันไหน
อะไรนะ เหมือนจะได้ยินเป็นรายการอะไรสักอย่าง
เมาเมา
รายการอะไรสักอย่าง
คือได้ยินเขาว่าเฮา
เช้า
แล้วก็ได้ยินอะไรไม่รู้ไม่ได้ยิน
ไม่รู้ ก็เป็นว่า
งั้นเราเอาทีละเรื่องได้เลยค่ะ
เราจะมี 4EVE House กันนะคะทุกคน ซึ่ง
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย ว้าว
ซึ่ง
เราไม่ได้มีแค่ตอนเดียว เรามีถึง3ซีซั่น
นี่
ทุกคนเห็นไหม Summer Rain Autumn มันคืออะไรติดตามชม
เออ
เที่ยวสามฤดูกาลอยู่ด้วยกันสามฤดูกาลก็คือไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
อันนี้แค่ เบา
ถูก
บอก
อันนี้ดีกว่า
อันไหน
มีใครรอคอนสามไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่โดนจี้การบ้านให้เขาส่งการบ้านมาอย่างหนักหน่วงนะคะ ก็เราบอกเลยว่าคอนสามของเราจะจัดขึ้นในไตรมาสที่ 3 ของปีนะคะ
ครับผม
ของปีนี้แต่ว่า 4เดือนสุดท้ายก็คือ
ไตรมาสที่ 3 คือ
9 10 11 12 รายละเอียด
นะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ก็คือ
ไม่ใช่
quarter สามคือเจ็ดแปดเก้า
ไตรมาสสามหมายถึง
7 8
แถวๆนี้
เออใช่ใช่
9
เจ็ดแปดเก้าเออเออเออ
7 8 9 ไตรมาส3นะคะอยาก
จบแล้วกับโชว์ของ 4EVE คลิปหน้าไปต่อของโชว์ของ ผู้ชายในวง XOXO Showcase กันเลย